สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ พลังงานใครก็ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าคุณที่เข้ามาเจออาจจะมีคนคนหนึ่งนะคะ ส่งต่อความรู้สึกเหล่านี้มาให้คุณนะ สิ่งที่คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากเปลี่ยนสถานะไหม หรืออยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ รู้สึกคิดถึงคุ้นคิด เกี่ยวกับคุณอยู่ตลอดเวลา หยุดคิดไม่ได้เลย คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา นะคะแล้วดูเหมือนว่าเป็นพลังงานของคนที่อาจจะเคยมีคำพูดบางอย่างที่พูดไปแล้ว แล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ เป็นพลังงานที่พูดแล้วพูดเลย อยากแก้ตัวจังเลย รู้สึกอยากแก้ตัว รู้สึกไม่น่าพูดไปแบบนั้นเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่พยายามทำตัวให้ยุ่งและวุ่นวาย เพื่อที่จะได้ลืมคุณนะ เหมือนเขาอาจจะคุ้นคิดถึงคุณมาก จนเขารู้สึกว่าไม่เป็นอันจะทำอะไรหรือเปล่าหรือไม่มีโอกาสหรือไม่มีความสามารถบางอย่างนะ เลยต้องทำให้ตัวเองนั้นไปยุ่งอยู่เกี่ยวกับงานนะคะ พลังงานของคนคนนี้เขาปกปิดตัวตนที่แท้จริงต่อคุณ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกได้ค่ะ หรือการแสดงออกบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่เปิดเผยหรือว่าไม่ได้เป็นไปใน รูปแบบที่คุณอาจจะปรารถนาอยากจะเห็นหรือได้ยินก็ได้ค่ะคนคนนี้เหมือนเขาปกปิดซ่อนเร้น เพราะนั้นคุณก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นว่าจริงๆเขารู้สึกยังไงนะคะ พลังงานที่ต้องบอกว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเขาหลงไหลในตัวคุณมากๆนะคะ เขาติดคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากให้สถานการณ์หรือสิ่งต่างๆอ่ะ มัน มันไม่เป็นแบบนี้อ่ะนะ มัน มันอาจจะแบบไม่โอเคเลย ไม่น่าที่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเขารู้ เขาและก็คุณน่ะ ต่างคนต่างรู้ว่า อาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ของกันและกันน่ะ คืออาจจะไม่ได้เหมาะกันแล้ว หรือว่าไม่ได้คู่ควรกันหรือเปล่า อะไรแบบนี้ แต่เขาต้องการคุณนะคะ เขาต้องการคุณ เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะ แล้วแน่นอนว่าก็ย้อนแย้งอีก เป็นพลังงานของคนที่เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้คุณน่ะใกล้ชิดเขามากเกินกว่านี้นะคะ หรือมากเกินกว่าที่เป็นอยู่ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่ดูแล้ว คนคนนี้นะคะ อาจจะมีปัจจัยบางอย่างที่เขา ต้องการคุณแต่มันย้อนแย้งนะคะ พลังงานย้อนแย้งคืออาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ความต้องการหรือความปรารถนานั้นเป็นจริงได้นะคะ อาจจะด้วยพลังงานบางอย่างที่เหมือนต้องคอยพยายามกันคุณออกไปด้วย นะคะ หรือว่าปกปิดความรู้สึกที่แท้จริง